โค้งสุดท้ายมันไปปลาใสอยู่ ลาดประสงค์พี่น้องเห็นว่ามันซี่มือเจแดเจแดอยู่สิล่ะ เอาปักนี่มึงหลงเบอร์เหรอติฮะเนี่ยนะ แล้วเพิ่นมีการประกาศอย่างดีแน่พี่น้องกรุงเทพมหานครขอให้เลือกพรรคประชาธิปัตย์เอาชนะคนอีสานให้ได้เพิ่นว่า นั่งอยู่ตอนหน้าเพิ่นมิตรล่าอ่อยต่อย เอามาละสังเกตง่ายแต่เล่าน่ะนะ หน้าสี่เหลี่ยมจังคู่เวียงนี่เล่าแท้แน่นอน เอามันกินข้าวเหนียวหลาย ยำแห้งนะยำกึบกึบหน้าสั่นเข่าสั่นเข่าจะได้นะ อยู่กรุงเทพอย่าหูจักว่าไผเป็นไทยเป็นลาวเนี่ยให้ไปจอบเบิ่งอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเด้อ คันซ่อนสิใหญ่ๆตักบักพริกใส่ปึ๊บแล้วมึงลาวแต่ละนั่น บ่ขอนแก่นก็ละเอ็ดละแถวนั่นน่ะ แม่นป้อนน้ำแข็งเข้าปากไก่หูจัก ยำซัวเลย ยำก้อนน้ำแข็งอะนะ เอากรุงเทพเขาดูดแล้วเนาะ บ้านเขาหนาวไปได้ก็ยำ ไปน้ำกันสี่หาคนมันเดินกวางไปได้ก็ยางน้ำก้นกัน เพราะว่ามันเคยยางน้ำคันแท้เสร็จแล้ว แปลนไปได้ก็ทกขาสูงแน่ เพราะว่ามันเคยหลบขีตะโลกแหละ เราบัดที่นี่นี่พี่น้องครับ ผมคือพ่อคนอีสานไปบวชอยู่กรุงเทพ บวชโดนเพิ่นก็คิดอยากกินยองหมาหน่อยบ้านเฮาเนี่ยไหม เลยไปถามพระกรุงเทพ พระคุณเจ้าพระคุณเจ้า พระคุณเจ้าเคยฉันหมาน้อยไหมพะนะ มันเป็นยังไงพะนะ มันเป็นเครือครับท่าน แล้วเวลาจะฉันเราทำยังไงเราก็เอามาย่องย่องมาท่าน เอามันเดินได้ด้วยเหรอพะนะ อันนั้นมันบักอภิสิทธิ์ไปป่าใส่เด้ มันบ่มันสั่งแต่คนเด้อบักอภิสิทธิ์ฮอดเป็ดฮอดไก่ก็สั่งมัน หางสิสั่งตัวใครมันไปสั่งเล่นเฉยอยู่อ่ะ เป็ดบ่เท่าไหร่ดอกไก่นั่นสำคัญ ว่าตะไคร่บัดใดดาบัดนั่น ไข่ตกปากตะละบักบักบักห้ามันว่า บักบักบักห้ามันมันว่า แล้วมาเบิ้งบักเทพตาเหลียกบัดเนี่ย บักเทพตาเหลียกไปฮอดลาดประสงค์ให้ว่าฉันบักผีนั่นน่ะ เอามึงจะมาความรู้สึกซาแต่ฮะเนี่ย เขาตายแต่ปีกายมึงก็มาให้ปีนี้แต่ฮะเนี่ย มูเสียแดงเขาให้จนหมดน้ำตาแล้วมันต้องต้องขึ้นพ่อให้ แล้วมึงบอกขึ้นพ่อมึงไล่จับมูตูในบ่ฮะเนี่ย กูนี่ละนักเลงตัวจริงอ่ะ มึงสิจับปั๊บกูลักไปอยู่ลาวเลย ไปอยู่กับอดิศรเพียงเกตวิสาขันทัพไพจิตอักษรนรงค์ ไปไม่ไม่สิเขาไปอยู่ในค่ายเขาเขาถามว่าสักซื้อใส่ทางเทิงหรือทางล่างทางลุมเป็นยังไง สักเลือดสักซื้อใส่แล้วไปยืนแก่ไหนสนพุ่นเป็นยังไง พะแนงไปไก่กว่าเก่า ไปอยู่ประเทศลาวมีเงินเดือนพุละล้านหาแสนกับอดิศรนั่นนะ แต่ว่าไปกินข้าวคาบหนึ่งนั่นห้าแสนพอดี เงินล้านหาได้กินสามคาบ เหตุการณ์มันสงบลงผมก็ลอยเข้ามาสีเชียงใหม่ พอบักเสือประสิทธิ์จันท่าท่องชมพู่จันท่าท่องเอาเรือหน่อยไปรับ พอไปรับปั๊บก็เราไปเข้าห้องน้ำไปจอดปั๊มน้ำมันตำรวจอยู่หันสองคน เลี้ยวเห็นผมจะได้ลึบๆเข้ามาใส่ แม่บักเสือว่าพ่อบักเสือไปเบิ้งแต่เบิ้งเขาสิจับพญายเวียงละติพนา บ้วยมอดใกล้ๆตะเบะปึ๊บรถ ที่ไปปลาใส่ใส่หัวหน้าพนวาย หัวใจกูหลุดไปยุบปตีนนะรถมูหาชูแต่ มึงมาหยามกูก็มึงจะมาเฝ้ามาฟังปะนันแต่นอก ดีตัวกูบ่แลนนี้จากสูแต่นอก พวกเสื้อแดงเฮานี่หักกันนี่หลีพ่อพ่อแม่พี่น้อง ตอนเราไปชุมนุมอยู่หันโดนๆเนี่ยมันลึงกันบนสุเต็น ไปมองใดก็กินข้าวได้ไปทางภาคใต้ก็กินอาหารทะเลมาทางอีสานก็กินตำบักฮุงลึงกันหมดทุกคน พอเขาไล่จับตัวเรา ถ้าพ่อใหญ่ค่ำอยู่อุบลนั่นน่ะโอ้ยอยู่มุกดาหารนั่นน่ะ แล่นขึ้นรถน้ำมูตายหลอด บัดหูเมียชิ่งไปอยู่เชียงใหม่ผู้นั้นน่ะ เอามันลึงกันเนาะ ว่ามันใช่เดียวกันเหมือนแต่ละมันเฝ้ามันฟังอ่ะ เล่าบัดเนี้ยโทรศัพท์เสียได้บัดเนี่ย จื้อของผู้ใดบ่ได้จักเบอร์ เขาก็เลี้ยงดูปูเสียเดือนหนึ่งเขาไม่ให้หวานอยู่บ้าน อยู่บ้านนี่ก็ เฮ็ดบัตรสุแนวตรวจไล่ซื้อว่าผัวตายก็บ่มีสูญหายก็บ่มี ได้กองก้นใช้หมอหนึ่งเอิ้นเอาผัว แต่ปานนั้นก็ยังบ่ทันมาเนี่ย เมื่อหนึ่งถ้าพ่อใหญ่กำนันอยู่ตำบลหน้าโศกกันละขึ้นพ่อปั๊บแม่ใหญ่หวาน มาเอากบเด้อพะนะ ฟังบอกคักว่ามันกำนันบอกไปเอาศพผัว เป้าแลนไปบอกที่บ้านตาลีตาเหลียก อ่าปรากฏว่าเป็นไหนเอาเต้นมากลางเอาหมูมาขาดเนี่ย เล่นให้โลถ่าอยู่สองมือยังบ่ทันมาอยู่ ถามบ้างไหมกันนะแม่ยายหวาน ศพพ่อใหญ่ข้ามหมอดใส โทรไปพ่อใหญ่กำนันศพพ่อใหญ่ข้ามหมอดใสศพพี่ยังนี่คอยบอกมาเอากบปะนะ เอานี่เขาจะเอิ้นว่าคนหักกัน ตอนเขาไปชุมนุมนั่นจื้อได้ว่าไปอยู่โคราชนั่นนะ พัดกันขึ้นเบ้าเบิดมือเบิดขึ้นอดิศรเพียงเกตจตุพรพรหมพันธ์คู่เวียงวรเขตเว้าจนเบิดขึ้นสอดแจง พวกหนึ่งกลับไปเต้นโจกเขาเย็นใช่หมอหนึ่งหรือมาหวดใจนั่นนะ ปากคนว่าคู่เวียงว่าจังสั้นคู่เวียงว่าจังสี่ไปว่า เสียงดังปุ๊บปุ๊บปุ่นจังหูเมียคิง ว่าบ่ได้เอาหมอหนึ่งเอาหวดใจนั่นนะ พอเฮาอยู่หันตัวละ ผมว่ากายไปเนาะพ่อค่ายนี่คือต้มเขากินแตะเด็กแต่เนาะจะหนัก ขณะที่เฮาอยู่หันปั๊บพี่น้อง อยู่กรุงเทพมีคนไปสั่งสถานการณ์ ยิงปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้าอยู่ตึมต่ำตึมต่ำอยู่ ตื่นเช้าบักเทพตาเหลียกมาแถลงตะดึกเลย พวกเสื้อแดงก่อความไม่สงบมันว่าเอาตัวไปบ่ทันฮอดเถอะน้อง ตูมก็ฮอดปากซองหนึ่งแหม คันยิ่งซะจะยิ่งไปตะไก่แถเนี่ย เราจะไปได้มาใส่ละ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า อย่างนี้ก็สิ เอ็ม ร้อย เอ็ม ร้อยห้าสิบตอนตัว พวกมาฟังอยู่นี่กับพวกฟังอยู่ทางบ้านสิได้เงินเดือนปัดสุคน ว่าแต่อยู่ครบหกสิบ เอารัฐบาลยิ่งลักษณ์เขาดีแต่ได้แล้วเนี่ย เฮ็ดให้คนมีกำลังใจ คันอายุห้าสิบแปดแล้วก็บืนใช้อีกสองปีเท่านั้นนะ ได้หกสิบเสร็จเลยหกร้อย เจ็ดสิบกับเจ็ดร้อยแปดสิบกับแปดร้อยเก้าสิบพันหนึ่ง ถ้าเอาได้ไทยเฮ้าก็ได้ เพราะมันจะได้ทำแม่ผมเก้าสิบหกแล้วกินเสร็จแล้วเงินพันน่ะ จังผมเนี่ยก็หมอดูว่าที่อยู่ได้หดร้อยปีพุ่นน่ะ แต่ว่าตอนอายุเก้าสิบให้ระวังเลี้ยงสู้สาวพะนะ ผู้ชายสิเท่ามีคุณสมบัติหกแนว ชอบของขมชมสาวสวยชอบของเก่าเล่าความหลังหนังเหี่ยวเหี่ยวหดหัวปตีนพุ่นนะ เท่าแท้กันฮอดปานนั่นนะ ขันอยากอายุยืนนี่กินปลาเป็นหลักกินผักเป็นยากินกล้วยน้ำว้าเดินวันละสามพันเก้ามีสาวๆดูแลขันเมียบ่ขาตายก่อนนั่น อายุยืนแน่นอน ได้พักเราไปละนีน่ะนะ ได้ใช่เราไปล่ะ เอามันเสียงแตกกันเนาะผู้ใส่ผู้บอ บอกแล้วได้แล้วว่าเป็นกันมาพักเพื่อไทยได้พักนี้น่ะนะ อ่าเพราะว่าหยังครับผู้ลังคนว่าคือว่าใส่ต้นให้น้ำโลดพะนะ เอาใส่สีปองแต่บุญในกระได อืม มันดีเลยเลยพรรคเพื่อไทยนี่แต่ว่าตะกี้ตอนนายกทักษิณเพิ่นอยู่เนาะ ท่วมก็ได้เงินแล้งก็ได้เงิน หน้าทงเดียวได้ทั้งท่วมทั้งแล้ง แถวทางยโสปองกว่านี้อีกมองใดเคยท่วมบ่ไถหอนหน้าหุด จงเท่าคาน้ำท่วมอยู่เลย เอาละคณะมันบ่ท่วมไม่จะได้กระเท้าคาฝนแรงเนี่ยมันยังไหว คนบ้านเฮานี่ ดีหลีเลยพี่น้องผมสิบอกให้ บอกให้เลือกหยังเลือกเบิด แต่กี้เลือกผู้แทนเขาเลือกจังไหน คันเขตหนึ่งสามคนได้สามผัก ผู้ใดมากห้าร้อยก้อนกาปั๊บหลด ผู้ใดให้สามร้อยกาปั๊บสองร้อยกาปั๊บเขตนี้เลือกได้สามคนแจกสี่เบอร์กาตื้มอีกเบอร์หนึ่งเป็นบัตรเสียซ้ำ หมูบ่มาแจกว่าใช้เขาอีกตั้งหากเงินไม่มีหนีไปนาเพิ่นว่า เงินไม่มากาไม่เป็นเพิ่นว่า ก็ย้อนความซื้อ สิซื้อสำใดเนี่ยไปรับจ้างกรีดยางอยู่ภาคใต้เขาตั๋วว่าปลูกภาคอีสานบ่ไรก็บอกมาบังจากต้นแหม จนว่านายกทักษิณเพิ่นพามาปลูกได้ขายเราซื้อรถซื้อเรือเราผู้ลังคนผมก็หาเบี้ยมันอยู่หั่นเนี่ย คนอีสานตะกอนเว้าได้อยู่สามควม หนึ่งสร้างเถาะ สองจักแล้ว สามบ่เป็นหยังดอก ขันกำนันผู้ใหญ่บ้านเขาเอิญประชุมนี่ผู้เมียบอกเท่านี้เจ้าไปประชุมในเปียงโอ้สร้างเถาะสร้างเถาะใช่ไหม แต่ว่าอันสร้างเถาะขันไม่มูไปหลายก็ไปได้ฮะเนี่ย ไปฮอดเฮียนผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านก็เริ่มเว้าลูกบ้านก็เริ่มสูกัน ผู้ใหญ่บ้านเว้าจบลูกบ้านก็เว้าจบพร้อมกัน เมียเฮียนเมียถามว่าเฒ่าเขาเจ้าประชุมเลี้ยงหยังมือขึ้นจักแล้วปะนะ เขาจะมาว่าเฮ็ดแนวนั้นแนวนี้บ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยังดอกไปว่า เลยเลี้ยวไป ขันย่ามประชุมไม่แสดงความคิดเห็นเฮ็ดโลดเฮ็ดโลด ขันผิดพลาดมาล่ะเอาเอาเอาโลดแล้วตะมูขันผิดพลาดมาล่ะกูหังวาเพิ่นว่า จักแปลว่าหยังกูหังวาเนี่ยก็ได้ แต่ว่าหลังจากพี่น้องมาฟังเสื้อแดงมีผู้หูความหูว่าให้ฟังมันจึงเป็นที่มาเอาเงินหมาแล้วมากายิ่งลักษณ์ครับพี่น้องที่รักและเคารพ ปองปันหยังสุมือเนี่ย ว่าบุญเงินนี่อยากได้บัดสุคน หมู่ว่าอยากได้เงินนี่มันเอาไปปัวกับพระเท่าเด้อ เท่าพ่อใหญ่หนึ่งป่วยพ่อใหญ่เจ้าอยากได้เงินบ่ฮือกูบ่อยากได้หยังจังแนวนั่นปัวบ่เท่าเลยนั่นน่ะนะ เอาไปปัวใส่กับบ่เท่ากันบ่อยากได้เงินน่ะ ครั้งต่อไปขันอยากได้เงินนี่ ขันได้เงินเขาแล้วนี่ปั๊บนี่ขันย่านบาปเอาไปถวายพระพุทธรูปอยู่เฮียนเจ้าของเนี่ย บรรษาสุเด้อลูกหลานขอไปใส่เนี่ยมากาเพื่อไทยปั๊บมือพี่น้องกับบ่ด่างเพอเวอร์ออกมานำคนดอก เฝ้ากับพรรคฝ่ายค้านเดี๋ยวนี้พี่น้อง เฝ้ากับประชาธิปัตย์เดี๋ยวนี้ซ้ำเอาล่าขึ้นรถ คันเขาดึงทั้งหน้ามันปะถอยทั้งหลัง ไปดึงทั้งหลังมันมันมุดไปทั้งหน้าผลจักเจียวจังไหนกับมัน รัฐธรรมนูญเถียงกันอยู่สิบห้ามือเต็มเต็ม สิบห้ามือสิบห้าขึ้น ปรากฏว่าสุดท้ายว่าบ่เอาพะนะ ก็เถียงกันตายยังโดนแต่เนี่ย แล้วมึนมึนบอกวัชราเพชรทองนั่นน่ะ ประธานบอกให้นั่งมันพันยืน ประธานบอกให้ยืนมันปะนัง แล้วคันผู้แทนเป็นจังสันบรรจุคนมันจะเป็นตาเอาบ่เนี่ย ความเว่าประสู่ประชาคมอาเซียนเพิ่นว่า แล้วหน้าซาบ่ต้องประธานอาเซียนดอกหน้าซาเขามา ที่จริงหน้าซานี่ตั้งซื้ออยู่ยโสนี่ได้น่ะ ตอนเขาจูดบังไฟ มันถามว่าแวแวว่าถามว่าจุดอยู่หม่องใดไหม พวกนี้เลยว่านานาพนาวาไปจุดอยู่หน้า จุดปื๊ดขึ้นไปบัดตกลงสนามดังซา โอ้หน้าซาเนี่ยมันเกิดอยู่นี่ตัวนี่วะ